นี่คือแสงสว่างในตัวคุณ ขณะที่สภาพแวดล้อมอาจจะไม่เหมาะกับคุณ แต่คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งที่อยู่รอบตัวให้เหมาะกับตัวเองได้ การต้องการแสงสว่างของตัวเอง เพื่อนำทางคุณไปสู่ความเงียบสงบ คุณมีความสามารถที่จะส่องทางให้คนอื่นได้ แต่ในบางครั้ง คุณต้องรักษาแสงสว่างให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องถอยห่างจากความเป็นจริง และอยู่อย่างโดดเดี่ยว คนเดียว เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน เพื่อที่จะค้นหาปัญญาที่แสวงหาความสงบ เพื่อให้เกิดในใจคุณ แสงสว่างกำลังจะเปล่งประกายออกจากตัวคุณ ในเวลาไม่นานนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ